สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน รัฐโรจิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ นอกจากขยะอินทรีย์ในครัวเรือนแล้ว น้ำหมักชีวภาพของเกษตรกรที่บ้านวังชัย ซึ่งใช้แทนปุ๋ยเคมีสำหรับดูแลแปลงผักให้งอกงาม ยังมีการใช้ต้นกล้วยเป็นวัตถุดิบที่สำคัญอีกด้วยค่ะ ติดตามเรื่องนี้จาก Citizen Reporter มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
ในปัจจุบันเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพง แต่อยู่บ้านวังชัย ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด มีการเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพใช้เองแทนการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอีกพร้อมครับ
อันนี้เป็นการลดรายจ่ายคือแต่กี้เราใช้เคมีหลาย มันดินมันก็เสีย บัดเราก็เลยเอาพวกชีวภาพเข้ามาแทนเคมี คือเฮ็ดเป็นปุ๋ยนั่นแหละ ก็ไปเฮ็ดเราก็ไปรดผัก อยู่นี่เขาสิปลูกผักเป็นอาชีพหลัก เอ้อ อาชีพรองเนาะ หลักเราก็ปลูกข้าว
นอกจากนี้วัตถุดิบในการเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพ ยังสามารถหาได้จากภายในชุมชนวังชัยเอง
อันนี้เป็นหยวกกล้วย หยวกกล้วยจะมีฮอร์โมนในการเร่งเพิ่มขนาดของผลผลิต มะนาวลูกโตขึ้น ข้าวเม็ดใหญ่ขึ้น เม็ดข้าวโตขึ้นประมาณนี้นะลูก อันนี้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่งเราจะจะพาทำว่าทำยังไง จุลินทรีย์หน่อกล้วยทำไมต้องใช้หน่อ เพราะหน่อกล้วยมีสารเร่งในการเจริญเติบโตครับสัดส่วนนะครับ นี่ก็อยู่อยู่ประมาณสองกิโลสองกิโลครับ ใส่ลงไป กากน้ำตาลกากน้ำตาลกากน้ำตาลใส่ลงไปครับ ไม่ต้องไปล้างนะครับ ถ้าทำเต็มถังเราก็หาวัตถุที่มีน้ำหนักกดทับครับกดทับให้เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายนะครับ ถ้านี่มันไม่เต็มถัง แล้วก็ทีนี้ก็เข้าคลุกเข้านะครับคลุกเข้าให้เข้ากันก็ได้นะครับมีแนวคนมาพอยังอีกไม่เกินสิบห้าวันเราจะไม่เห็นสภาพหน่อกล้วยนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาที่จะย่อยสลายพวกนี้ให้กลายเป็นน้ำสกัดเป็นจุลินทรีย์นะครับ
จากการสำรวจแปลงสาธิตของหมู่บ้านวังชัย จากการใช้น้ำหมักชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี ผลผลิตที่ได้บ่ได้แตกต่างจากการใช้สารเคมีเลย แถมยังดีต่อสภาพแวดล้อม และดีต่อสุขภาพของชาวบ้านวังชัยอีกพร้อมครับ
นี่เป็นผลงานการสื่อสารชิ้นแรกของเพื่อนๆ สาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ที่ได้ฝึกสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวในชุมชนกับนักข่าวพลเมืองค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้เข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ